สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวทานกันนะคะ ก็ เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว หมูยอค่ะ เดี๋ยวพี่สุจะหาเอาออกมาจากฟรีซนะ แต่แข็งนิดนึงค่ะ ก็เดี๋ยวเราตอกไข่สัก2 ฟองก็พอค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงนะคะ เอาไฟกลางค่ะ กระทะยังไม่ร้อน ใส่น้ำมันพืชนิดเดียวพอค่ะ เดี๋ยวเร่งให้ร้อนนิดนึง แล้วเราก็มาไฟกลางค่ะ เจียวไข่กันก่อนนะคะ ขั้นแรก ค่ะ เจียวไข่ก่อน หอมหอม <laughs> ไข่เจียวหอมมากเลยค่ะ ค่ะ มีหมูยอนะคะ จะไปอบไปรวน ได้ แต่อันนี้ พี่สุเอามาคั่วเลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้ น้ำมันจาก ไข่แล้วเราไม่ต้องเติมน้ำมัน มีถั่วค่ะ ถั่ว ไม่เอาหมดอะค่ะเยอะ ไม่ชอบทานถั่ว เพราะว่าจริงๆจะหลีกเลี่ยงถั่วนะเนี่ย แต่วันนี้ถ้าไม่ใส่ถั่วก็มันก็ไม่ได้อีกอะค่ะ เลยต้องทาน <laughs> ค่ะ โอเคแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นไข่ที่เราทอดบางๆไว้นะคะ ไข่บางๆของเราเนี่ยค่ะ แต่นึกอยากทาน แต่จริงๆก็ไม่ได้ชอบ คือใครจะใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใครจะใส่กุ้ยช่ายก็เอากุ้ยช่ายมาหั่นค่ะ หั่นกุ้ยช่ายเข้าไปแล้วก็ต้ม หั่นตัดเป็น ตัดเล็กๆหน่อยอะค่ะ ท่อนละสัก ค่ะ ก็พริก แล้วแต่ชอบนะคะจะใส่มากใส่น้อยใส่ พริกชอบเผ็ดก็ใส่เยอะค่ะ อ่ะเราจะมาทำน้ำกันค่ะ เห็นไหม เครื่องของเรามีไข่มีอะไรนะ อันนี้เอาไปคั่วใหม่นะคะถั่วลิสงคั่วนะคะแล้วก็มีหมูยอค่ะหมูยอก็คั่วมาแล้วนะคะจะนึ่งก็ได้นะคะแล้วก็ถั่วงอก ลวกค่ะ อ่ะเรามาทำน้ำจิ้มอันนี้กัน เมื่อกี้ที่เราทำน้ำตาลทิ้งไว้นะคะโอเคเรามาทำน้ำจิ้มกัน ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่มะนาวลงไป กลัวเดี๋ยวทานไปแล้วจะท้องเสีย เปรี้ยวอีกนิดนึงค่ะคงมาได้มะนาวลูกนึงพอดีค่ะ ดูเหมือนใหม่แต่มาหยิบเส้นแล้วออกจะแข็ง ค่ะ เราก็ใส่พริกลงไปนะคะ จะละเอียดแค่ไหนก็ได้ตามชอบ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะแสบท้อง ค่ะ เสร็จแล้วก็จะหั่นผักชีค่ะ ผักชีใส่ลงไปค่ะ ผักชีตอนนี้ก็แพงเหลือหลาย ค่ะหั่นผักชีโรยลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทานกันเนาะ ง่ายๆค่ะอร่อยง่ายสไตล์พี่สุค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทานเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ พี่สุก็ได้ทำเมี่ยงก๋วยเตี๋ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านี้ก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ เพราะว่าเราหาซื้อที่เป็นเส้นเป็นแผ่นไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเป็นเส้นใหญ่ค่ะ เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวก็ส่วนประกอบนะคะ ก็มีไข่ อันนี้จะบางๆนะคะ แล้วก็หั่นฝอยๆลงมานะคะ แล้วก็มีถั่ว ทอดนะคะ ถั่ว อะไรอะถั่วลิสงคั่วนะคะ มันมีน้ำมันนิดๆนะคะ แล้วก็หมูยอเจนะคะ แล้วก็มีถั่วงอกค่ะ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันนะ น้ำจิ้มก็จะทำด้วย น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็มะนาวนะคะ แล้วก็พริก แล้วก็ตำ แล้วก็หั่น ผักชีไปนิดนึงค่ะส่วนผักอื่นก็คือพี่สุมีผักเยอะนะคะพี่สุก็จะมาทานด้วยกับผักนะคะ ค่ะโอเคหิวมากแล้วเรามาทานกันดีกว่าค่ะ ก็คือปกติเขาจะใช้เส้นห่อ เครื่องปรุงนะคะแต่ว่าพี่สุจะไม่ใช้ก็คือเราจะใช้ อย่างนี้เลยค่ะ เราจะใส่พวกเดี๋ยวกัน เอายังไงดี เอาใช้มือดีกว่านะคะมือจะสะดวกกว่าค่ะ ก็จะใส่ช้อนไปเลยค่ะ ถั่วงอกนะคะแล้วก็หมูยอ ค่ะแล้วก็ถั่วลิสงค่ะ คนอื่นเขาส่วนใหญ่บางคนเขาก็จะทำด้วยมีผักอะไรนะกุ้ยช่ายอะค่ะกุ้ยช่ายถ้าคนมีกุ้ยช่ายนะคะก็กุ้ยช่ายก็หั่นท่อนๆนะคะ แล้วแต่เล็กใหญ่ที่เราชอบนะคะแล้วก็ไปต้ม ก็จะทานกับตรงนี้นะคะแต่ว่าพี่สุวันนี้ก็ไม่ได้กุ้ยช่ายค่ะ ตรงไหนก็ไม่มีกุ้ยช่ายนะคะ ก็ได้แค่นี้ก็ขาดแต่กุ้ยช่ายอย่างเดียวค่ะ วันนี้ยังไม่ได้เข้าสาร1900เลยค่ะ เดี๋ยวทานให้เสร็จก่อน ค่ะ วันนี้จะสายมาก อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อน เพื่อนๆอร่อยมากๆค่ะ ที่สุด ตักเอามาใส่ในนี้เลยดีกว่า ไม่เหยียบทีละเม็ดทีละเม็ด ค่ะ หรือว่าใครจะเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อมงคลนะคะ จัดวางฮวงจุ้ย จะดูสื่อผ่านไพ่หรือว่าจะเชิญไปดูที่บ้านก็ได้นะคะ ค่ะหรือว่า อยากจะทำอะไรที่มัน ปรึกษาว่าตรงนี้เจ้าที่วางตรงนี้ดีไหม ตรงนั้นดีไหมก็สื่อกับเจ้าที่เจ้าทางค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆถ้าหมดโควิดแล้วมาทานด้วยกันก็ได้นะคะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ